โอตาคุรีวิวครับผมกับเรื่อง Blue Lock โอเค พอพูดถึงเรื่องอนิเมะเรื่อง Blue Lock เนี่ยหลายคนอาจจะยังไม่คุ้นหูคุ้นตาอะไรกันนี้ แต่ว่าจริงๆแล้ว Blue Lock เนี่ยเป็นอนิเมะที่ต้องเรียกได้ว่าตอนแรกคิดว่ามันจะเป็นอนิเมะเฉพาะกลุ่มเพราะว่าหนึ่งเลยมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับฟุตบอล เราคิดว่ามันคืออนิเมะกีฬาคราวนี้พอเราก็จะติดภาพอนิเมะกีฬาแล้วว่าอินาซึมะอีเลเว่นPrince of Tennis หรือว่าคุโรโกะอะไรประมาณนี้ซึ่งต้องบอกว่ามีความคล้ายคลึงกับคุโรโกะมากกว่าที่เป็นอินาซึมะอีเลเว่นนะเพราะว่ามันหนึ่งเลยเป็นอนิเมะแบบว่าขายวาย
ขายวายนะ
ขายวายแล้วก็แบบว่าดื่มไวน์แบบหรูๆแพงๆล้อเล่น
จีบวาย
ก็คือเหตุผลก็คือมันเต็มไปด้วยเหล่าผู้ชายนักกีฬากล้ามโตครับผม แล้วก็แบบว่าแต่ละคนนี่คืองานดีมากๆ หล่อมากๆ แล้วก็มี character ของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็น character แบบว่าบางคนก็ขี้เล่นบางคนก็แบบว่าจริงจังบางคนก็แบบว่าตามคนอื่นไม่ค่อยทันแต่ว่าจุดขายของเรื่องนี้จริงๆอ่ะคือเขาไม่ได้ขายเรื่องมิตรภาพเขามีจุดแบบว่าชัดเจนมากๆเลยก็คือทุกคนอ่ะจะต้องแย่งชิงกันเพื่อเป็นที่หนึ่งเพื่อเป็นกองหน้าอันดับหนึ่งของญี่ปุ่น
อ่า
เพราะว่าถ้าเกิดว่าใครที่ไม่สามารถทำสำเร็จเนี่ยคุณจะถูกคัดออกครับผมโดยที่ไอ้สโมสร Blue Lock เนี่ยเขาก็ทำการแบบว่ารวมเหล่าดาวรุ่งกองหน้าดาวรุ่งกว่า300คนเนี่ยมารวมกันไว้ในสถาบันหนึ่งแล้วก็ทำการแบบคัดออกในแบบว่าทุกสัปดาห์ทุกวันอะไรประมาณนี้ว่าถ้าเกิดว่าใครแบบอยู่อันดับท้ายๆเนี่ยคุณถูกคัดออกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนเนี่ยต้องเร่งสร้างผลงานโดยที่ทุกอย่างเนี่ยจะขึ้นอยู่อันดับตลอดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารการกินเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณอยู่อันดับสูงเนี่ยคุณก็จะได้กินของดีที่อยู่คุณก็จะได้แบบ
อืม อืม
privacy มากขึ้นถ้าเกิดว่าคุณอยู่อันดับสูงอะไรประมาณนี้ และด้วยความที่ว่าทุกคนเนี่ยจะต้องแบบว่าแย่งชิงกันเนี่ยทำให้จำเป็นต้องมีทั้งแบบว่าเรื่องของแบบว่าทีมเวิร์กนอกจากจะเป็นทีมเวิร์กเนี่ยก็ต้องแบบว่าต้องแข่งขันกันเองด้วยว่ารอบนี้ฉันให้แกไปก่อนนะแต่คราวหน้าแกต้องให้ฉันอะไรประมาณนั้นก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นอนิเมะที่แบบว่าแอบลูกเล่นนิดนึงนะนอกจากแบบว่าจะมีความแบบว่าจริงจังแล้วก็จะมีความแบบว่า moment แล้วก็ยังมีเรื่องของแบบว่าเป็นความฉีกแหวกแนวจากอนิเมะกีฬาทั่วไปที่แบบว่าทุกคนเนี่ยต้องพึ่งพลังมิตรภาพแต่นี้คือไม่ใช่มันต้องพึ่งแบบว่าความคิดล้วนๆความคิดวางแผนอุดมการณ์และมีอุดมการณ์อย่างหนึ่งที่ในตัวเรื่องเนี่ยบอกไว้ชัดเจนเลยก็คืออีโก้ทุกคนต้องมีอีโก้ฉันจะปลุกอีโก้ในตัวนายขึ้นมาพวกนายต้องเชื่อมั่นว่าตัวเองเนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งพวกนายต้องเชื่อมั่นว่าตัวเองเนี่ยเหนือกว่าใครและพวกนายเนี่ยก็จะกลายเป็นกองหน้าหมายเลขหนึ่งให้ได้อะไรประมาณนั้นนี่ก็คือเรื่องราวและความรู้สึกต่อ
อ่า อืม อืม
Blue Lock ที่ผมมี
สำหรับพี่ก็เป็นหนึ่งคนนะคะที่รอการมาของอนิเมะเรื่อง Blue Lock ก็แน่นอนว่าเราเป็นชะนีน้อยชะนีใจนะคะที่ <laughs> รออนิเมะที่มีลายเส้นที่เท่อย่างนี้นะคะจริงๆในมังงะเนี่ยเขาวาดออกมาเท่แล้วในตัวอนิเมะวาดออกมาเท่กว่าเดิมอีกอันนี้จะขอรีวิวในมุมมองของผู้หญิงนะคะปกติเนี่ยไม่ใช่ผู้หญิงที่ดูอนิเมะแนวกีฬามากมายอะไรนักหนาก็อาจจะรู้จักพวกไฮคิวก็จะเป็นแนวมิตรภาพแนวอะไรอย่างนี้จิ้นๆไปหรือว่าฟรีที่เป็นกีฬาว่ายน้ำก็คือขายวายขายจิ้นเรื่องนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ขายวายขายจิ้นมากมายเท่าฟรีหรือว่าอะไรประมาณนี้แต่เนื้อเรื่องเขาอ่ะมันแบบมีความน่าสนใจโดยส่วนตัวเนี่ยไม่ใช่เป็นคนที่ดูบอลทำให้ไม่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับบอลอะไรเลยหรือกติกาอะไรเลยถามว่าถ้าดูมาดูอนิเมะเรื่องนี้จะเข้าใจไหมถามว่าเข้าใจไหมก็เข้าใจก็คือขอบอกว่าสาวๆท่านใดที่จะเปิดใจมาดูอนิเมะเรื่องนี้และคุณไม่รู้เรื่องกติกาเรื่องบอลอะไรเลยก็ยังดูและเข้าใจเพราะเขาจะอธิบายในอนิเมะที่แบบมีความเข้าใจง่ายแน่นอนว่าเราเป็นผู้หญิงเราจะไม่รู้อะไรคือกองหน้ากองกลางกองหลังเรารู้จักแค่ว่าแบบนักเตะและก็โก
อ่า อืม
อะไรแบบนี้น่ารักกรุบกริบแต่เราก็พอเข้าใจว่ากองหน้าก็คือแบบมีหน้าที่ยิงประตูเพราะว่าในอนิเมะตอนแรกเนี่ยเขาจะพูดถึงว่าปกติเนี่ยการเล่นฟุตบอลเนี่ยคือการสามัคคีร่วมกันเป็นทีมแต่คอนเซปต์ของเรื่องนี้ก็คือการจะทำคะแนนอ่ะมันก็ต้องพึ่งกองหน้าเท่านั้นไม่ต้องไปสนว่าโกจะต้องรักษาประตูไหมเพียงแค่เรายิงให้มันเข้า
อ่า อืม
ทุกอย่างมันก็จบและนอกจากนั้นขอพูดถึงเรื่องตัวละครในเรื่องแบบว่าที่เป็นเวลาเขากำลังจะใช้ท่าไม้ตายในเรื่องถ้าใครได้เริ่มดูเราจะเห็นว่าเหมือนแบบว่ามีความอิงเหมือนจะมี
อ่า
Stand นิดนึงแต่จริงๆมันไม่ใช่ Stand นะมันเป็นเพียงแค่จิตใต้สำนึกของตัวละครหรือว่าต้องการจะถ่ายทอดให้คนดูรู้ว่ามันเหมือนมีพลังมันไม่ได้เหมือนอินาซูมะอีเลเว่นที่จะเป็นท่าออกมาแล้วปล่อยพลังออกมานะแต่เรื่องนี้มันเหมือนเตะบอลทั่วไปแต่เพียงแค่เขามี
เออ มัน
Stand ให้แบบว่าให้เรารู้ว่าเนี่ยกำลังจะเตะท่าที่มันสุดยอดมากๆขยายการเตะฟุตบอลให้มันดูแบบ power มันมีมากขึ้นแต่จริงๆมันเป็นแค่การเตะฟุตบอลเข้าธรรมดาเหมือนเขาฉายความคิดของตัวละครออกมาอย่างเช่นตัวละครพระเอกของเราเนี่ยที่กำลังจะเตะแล้วเหมือนเขารู้สึกว่าเหมือนมีปีศาจในตัว
อืม เออ ใช่ เออมีปีศาจอยู่ในตัวกำลังปลุก
มาปลุก ใช่มันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันก็มีความน่าสนใจแล้วนอกจากนั้นเนี่ยปกติเป็นคนชอบอนิเมะแนวแบบว่า survival นิดนึงต้องการหาที่หนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็คือแบบทำลายมิตรภาพขั้นสุดก็เลยแบบว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันก็ค่อนข้างแบบมีเสน่ห์ในตัวของมันแล้วก็เราไม่คิดว่าตัวละครจะมีการหักมุมอย่างเช่นใน
อืม อืม
EP แรกมันก็จะมีความหักมุมแบบว่าโหตัวประกอบมึงมาหลอกขนาดเนี้ย
เออไอ้นี่ตัวเอกแน่นอน
มึง ต้องอยู่มันอีกพระรองชัวร์มาขนาดนี้แล้ว
เออเป็นเออเป็นพระรองสุดหล่อแน่นอน
ใช่อยู่ๆก็โดนตัดบทไปตอนแรกทุกคนอึ้งทุกคนงงอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีแบบตัวละครที่น่าสนใจอีกหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นซาเอะจังก็ส่วนตัวก็เป็นหมามีของซาเอะจังนะคะก็รอคอยซาเอะจังออกมาแต่ว่าเพื่อนที่เคยอ่านมังงะก็บอกแล้วว่าซาเอะจังไม่ใช่หนึ่งในคนที่มาลง
เออ
Blue Lock ฉะนั้นคุณก็ต้องรออีกสักหน่อยกว่าที่แบบตัวของซาเอะจังจะมามีบทบาทเพราะเขาเป็นเหมือนหนึ่งในตัวเต็งทีมชาติของญี่ปุ่นอะไรสักอย่างนี้แหละก็เลยทำให้ตัวเขาไม่ได้แบบโผล่เข้ามาใน
อ่า อ่าอ่า
Blue Lock บ่อยๆเพราะว่าเรื่องราวมันจะเล่าผ่านตัวอิซางิพูดถึงลายเส้นเนี่ยมันจะรู้สึกมันจะมีความแบบ
อืม
impact ที่ว่าเขาจะมีการเปลี่ยน mood ของตัวภาพได้ค่อนข้างดีเวลาตอนที่พระเอกหน้าคงหน้าเขินก็ยังเป็นตาปกติแต่เวลาที่จะเตะบอลอะลูกตามันจะมีเหมือนไฟฟ้าๆขึ้นมาทุกตัวเลยมันก็เลยแบบเฮ้ยมันดูแบบมีความแตกต่างของ
อืม จริง
character ตัวละครที่เห็นได้ชัดแล้วก็มีอีไฟดำๆอะโผล่เข้ามาอย่างกับเทวีสุริยะข้างหลังไม่ใช่นะคะหยอกๆเหมือนเป็นควันปีศาจอะไรออกมาก็เหมือนอยากให้คนดูได้รับถึงรับรู้อะไรประมาณนี้
เออ <laughs> เออว่าไอเนี้ยโหมดจริงจังแล้วนะเออ
มันคือโหมดจริงจังไม่ใช่โหมดเล่นๆโหมดขำๆอะไรอย่างนี้ก็
อ่า
ฝากติดตาม Blue Lock ไว้ด้วยนะคะอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับพี่ญี่ปุ่น
อืม
สำหรับผมนะฮะก็เป็นคนที่ดูบอลด้วยแล้วก็มาดูอนิเมะเรื่องนี้
อ่า
ผมมองว่าอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยแม่งออกมาได้แบบการตลาดมากๆอะ
ทำไมเหรอมันเกิดอะไรขึ้น
คือแบบ ถ้าออกมาตอนนี้อีกใช่ไหมวันที่
อ่า
20 พฤศจิกา
อ่า
มันน่าจะเป็นจุดพีคของอนิเมะเรื่องนี้ ก็คือบอลโลกกันเลย
คือ
เออ
อ๋อมันออกมา service บอล
เออ
ใช
ใช่ทุกค่นก็น่าจะแบบว่าสนใจเรื่องบอลแล้วแหละ
โลก
อ่า
ช่วงหลังๆนี่มันก็จะน่าจะแบบว่าพอดีกัน
แล้ว
Blue Lock เนี่ยก็จะเป็นอนิเมะกีฬาอนิเมะกีฬาที่แม่งโคตรฉีกเลย
เออ
สำหรับผมนะ
แหวกมากใช่
เพราะว่ามันฉีกยังไงก็คือคอนเซปต์ของฟุตบอลอ่ะก็คือกีฬาฟุตบอลใช่ไหมมันเล่นเป็นทีม11คน
เออ
แต่แบบอีเรื่องนี้อ่ะก็คือทุกคนอ่ะต้องแบบว่าเฮ้ยกูต้องทำสกอร์ให้ได้เพื่อนแม่งจะยังไงก็ช่างกูไม่จ่ายกูจะ
เออ
อย่าง
ยิงอย่างเดียว
เออกองหลังคือวิ่งมาแย่งบอลกองหน้า
ฮา
เออ
อย่างฮา
คือมันฉีกอ่ะคือกีฬาที่ต้องเล่นเป็นทีมแต่เขาเอาคอนเซปต์ที่ว่ากูต้องเห็นแก่ตัวกูต้องแบบยิงสกอร์ให้ได้เท่านั้นต้องเป็นแบบว่าเฮ้ยไอโคตรเก่งโคตรเทพที่แบบเลี้ยงตั้งแต่หน้าปากประตูตัวเองไปจนถึงหน้าปากประตูศัตรูแล้วก็ยิงปั้งเข้าไปคนเดียวเลยมันมาฉีกอ่ะมันก็เลยเป็นจุดสนใจที่ทำให้เราเนี่ยอยากจะดูว่าแม่งเฮ้ยกีฬาที่แบบกีฬาที่มันต้องเล่นกัน11คนเนี่ย
เออ
อืม
คือมันต้องจ่ายกันไปกันมาเนี่ยคอนเซปต์ที่ว่ามึงต้องยิงคนเดียวเนี่ย มันจะเล่นกันต่อยังไงวะมันจะออกมาเก่งยังไงไอ้พวกที่เข้าไปใน
อืม
academy อะไรประมาณนี้ในเรื่องของงานภาพเนี่ยต้องบอกว่าก็มันก็สวยตามแบบฉบับของการ์ตูนใหม่ๆแหละแต่ว่ามันก็จะมีการแทรกเอกลักษณ์เนี่ยสูงมากลายเส้นของการ์ตูนเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะมีเอกลักษณ์ในส่วนของอนิเมะนะในส่วนของกราฟิกอะไรต่างๆเนี่ยสตูดิโอทำออกมาได้แบบดีมากตรงส่วนของตาอะไรเงี้ยสังเกตนะว่าตาตรงส่วนมากเนี่ยเขาจะไม่ทำออกมาแบบเป็น
อ่า อืม อืม
เปลี่ยนบ่อย
ขีดๆมันจะแบบว่าเวลาตอนแบบแสดงความรู้สึกอะไรเงี้ยในตามันจะไม่เป็นสีแบบว่าสีโทนทึบไปเลยแต่
อืม
อืม
มันจะเหมือนขีดๆอ่ะ
เป็นวงสีดำๆ
อืม
เป็น
ไปเลย
ขีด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 ทำให้เราเนี่ยรู้สึกตามเหมือนมันเป็นเทคนิคเดียวกับของ Attack on Titan อ่ะที่เราจะได้เห็นแบบเป็นขีดขีดตรงตา
เออ อืม
ในอนิเมะกับในมังงะเขาก็ทำแบบเดียวกันเพื่อทำให้สื่อถึงแบบว่าความวิตกกังวลของตัวละครการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยก็ทำออกมาได้แบบเดียวกันอันนี้
ตาเปลี่ยน ใช่ อืม
อืม
ก็เขาก็จะสื่อถึงความแบบเล่าร้อนความโกรธแบบจริงๆกูจะเอาชนะให้ได้อะไรเงี้ย
เออ อืมเป็นคุณภาพแบบเดียวกันเลย
คือ ใช่คือความมุ่งมั่นอะไรอย่างนี้แล้วก็งานภาพแล้วกราฟิกต่างๆนานาเนี่ยแน่นอนว่าเราได้เห็นอะไรที่มันแสบตาแน่นอนเพราะว่าอนิเมะใหม่เนาะแล้วก็มันมาโทนนี้แล้วอ่ะมันต้องมีแน่นอน
อ่า
สรุปทุกคนชอบค่ะสำหรับช่อง Will Film Studio นะคะก็ขอบคุณสำหรับ 6,000 Subscriber นะคะแล้วก็ 60,000 ผู้ติดตามใน TikTok ก็อยากจะให้ถึงแสนผู้ติดตามไวๆนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะให้เพื่อนๆหากใครอยากดูคลิปย้อนหลังนะคะก็สามารถดูได้ช่องที่ช่อง
ครับ
Will Film Studio รวมถึงทาง TikTok ก็จะเป็นคลิปสั้นๆแต่ถ้าหากใครอยากดูคลิปเต็มก็ให้ไปดูกันที่ช่อง YouTube
อืม
ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ